Channel ครับวันนี้ผมจะมาโกงเกม Tap Titan เนี่ยนะครับ
เฮ้ยอย่า
อย่างแรกก็เข้า
ทุกคนมันรู้ว่า
เกมแฮกเกอร์กันเลยนะครับ
พี่นาต้องตัดตอนแรกไปนิดหนึ่ง ต้องไปตัดตอนแรกออก เพราะมันจะมีคนรู้
พอเข้าเกมแฮกเกอร์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าเกม Tap Titan กันเลยนะ อยู่ไหนว่าเจอแล้ว รอสักครู่นะครับ รอเข้าเกมแป๊บนึง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อย่ามาขี้โกงกันถึงดีดื้อ
นานจัง มายังหนะมายังครับมันก็จะขึ้นมาให้ตั้งชื่อ ผมก็จะตั้งเป็นชื่อรายการผมนะครับ โอ้ย ค้างว่าเน็ตกาก
ต้อง ตอน
สักครู่นะครับขออภัยนะครับค้างแป๊บนึงนะครับพอดีเครื่องผมมันกากนะครับ เอ๊ะ ได้มาแล้วครับ ตั้งเรียบร้อยครับ อย่างแรกก็ใส่โค้ดนี้เลยครับ เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดนี้ไว้ใต้ description นะครับ 4723เนี่ยเดี๋ยวลองสังเกตนะครับ ตอนแรกตังผมมีสูงมากเดี๋ยวค่อยดู นี่พอใส่เสร็จแล้วมันก็จะมีค่าขึ้นมาครับ แล้วให้เราใส่ไปว่า 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ แล้วก็ลองฟันมานะครับ นี่ลองสังเกตนะครับว่าตังนี่ ก็ได้มาแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับเราจะเห็นว่า ไอ้เลือดของศัตรูนะมันเยอะมากๆ แล้วตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายครับ ให้เรากดออกจากเกมก่อนครับ เรียบร้อยครับ แล้วเราเข้าเกมแล้วเราจะดูเลือดกันนะครับ ว่ามันจะลดเหลือเท่าเดิมหรือเปล่า สักครู่นะครับ นี่ครับนี่เลือด monster เหลือเท่าเดิมแล้ว 29 HP แล้วเราจะลองดูนะครับว่าตังที่เราโกงมาใช้ได้หรือเปล่า นี่ครับใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูเรื่อยๆเลย นี่ครับ ซื้อได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการสอนแฮกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ แด่คุณผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกด Subscribe กันทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ บาย